สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ก็ตอนนี้น้ำผึ้งผมก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าเหลือน้อยแล้วท่านใดสนใจน้ำผึ้งขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นขวดเป็นขวดพลาสติกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ขวดแก้วนะน้ำหนักน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไว้รับประทานซื้อไว้ใช้ขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทอ่าก็ สั่งได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะให้ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ทางมุมด้านซ้ายสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งเดือนห้าเป็นน้ำผึ้งน้ำเป็นน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งแท้นะฮะน้ำผึ้งเดือนห้าก็ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาเดี๋ยวผมพร้อมส่งนะฮะพร้อมส่งก็ตอนนี้ก็เหลือเหลือน้อยแล้วเหลือไม่กี่ขวดแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอดีว่า ช่างหน่องชวนไปดูรถ ก็รถ คันเดิมและมอเตอร์โฮมคันเดิมนะครับทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ก็ คนที่ซื้อเขาเปลี่ยนแปลง อยากให้เปิด ด้านข้างได้ เขาจะทำเป็นรถ นอนด้วย แล้วก็ทำเป็น ขาย กาแฟได้ด้วย ก็เลยชวนผมไปดู เดี๋ยวจะเข้าไปดูกับช่างหน่องสักหน่อย ว่า ทำยังไงไปถึงไหนแล้ว ก็เดี๋ยว เรา เข้าไปดูด้วยกันนะ ครับ ว่าทำออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนจะสวยไหม
<laughs> ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ติดตามผมอยู่ก็ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว เป็นรถของช่างหน่องการันตีได้ว่า ดีแน่นอน <laughs> ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับ
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ครับ
อ่าลดลงหรือเปล่าครับ
ครับ
ลดลงหรือเปล่า
ลดลงหรือเปล่า
รถปูนนะฮะใช่ไหม ปุ๋ยว่ะ
นี่เข้าหน้าฝนก็ให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง เพราะว่า หงายท้องเลย
สวัสดีครับช่างหน่อง
ครับผม
เออตอนนี้จะไปยังไงต่อในรถคันนี้
<laughs> ตอนนี้เอ่อเปลี่ยนความคิดใหม่ คนที่ซื้อไปน่ะเขาให้มาทำเป็นรถกาแฟครับ ขายกาแฟ
ขายกาแฟ
ใช่ เขาให้เปิดข้างครับ เปิดเพื่อจะทำที่ขายกาแฟได้ครับ
เปิดข้างทำที่ขายกาแฟ
ครับเนี่ยคือกระจกจะวางตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้ ทำที่ขายกาแฟ
คือ ข้างบนนี่รื้อกระจกออกหมดแล้ว
ใช่ครับ
ข้างล่างนี่ ข้างล่างตรงที่ช่างหน่องยืนนี่คือ
โครงโครงกระจกครับ
เป็นโครงกระจก
ครับผม
อ๋อ
เปิดได้ปิดได้ เราไม่ขายกาแฟ
เปิด
เราไปเอ่อจอดนอนก็ได้ แต่ถึงที่เราก็เปิดนอนสบายลมเย็น
ครับ อ๋อ
หรือว่าเราไปเที่ยวด้วยขายกาแฟด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
อย่างเขามี meeting มีอะไรเนี่ย
ครับ
เอ่อ ก็ไปเราก็ไปขายกาแฟในงานเลย
อ๋อ
เที่ยวไปนอนด้วยขายกาแฟด้วยครับ
ครับ รถคันนี้จะไปอุดรเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่าอุดรครับ
ไปอุดรเหมือนเดิม
ครับ
แต่เป็นรถกาแฟ
เอ่อ รถบ้านด้วยกาแฟด้วย
อ๋อ
ในคัน <laughs> two ทีเอ้ย two in one two in one
two in one ครับ
<laughs> เที่ยวด้วยขายกาแฟด้วยครับ
ครับ
<laughs>
แล้ว ช่างหน่องคิดเขายังไงอ่ะไอ้ที่ทำที่เปิด
อันนี้เราเรายังไม่ไม่คิดเพราะว่า อันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
อ่าเราลองทำแล้วคิด แต่เราคิดไม่แพงครับช่างเป๋คิดไม่แพงครับแต่ฝีมือ
ครับ
ไปไกลแล้วฝีมือ <laughs> เราคิดไม่ออกนะครับ
อ๋อ
ว่าจะเราจะดึงยังไงอะไรยังไงอ่ะ
เออแต่
เราคิดไม่ออกหรอกครับเพียงแต่ช่างเป๋คิดบอกว่าได้โอเคเราก็มั่นใจกับช่างเป๋เขาก็จอดรถให้ทำเลยครับบอกทำต่อแล้วไปส่งเขา
แต่ช่างเขาคิด อ๋อ ครับ จากรถบ้านก็จะกลายเป็นรถกาแฟ
<laughs> รถรถบ้านขายกาแฟ
บ้านด้วยขายกาแฟด้วย
รถบ้านขายกาแฟ <laughs>
อ๋อ ครับ ก็เลยยืดยืดเวลาไปอีก
ยืดเวลาอีกเพราะว่า ตอนนี้ก็ ติดติดงาน
ครับ
ของช่างเป๋แกมีงานอยู่
ครับ
ครับผม
ติดติดงานขาวดำ
การงานขาวดำ <laughs> คงวันพรุ่งนี้น่าจะวันอาทิตย์คงจะเผาวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับ
ครับ
วันจันทร์คงจะได้ลงมือต่อครับ
มือต่อ
ครับ <laughs>
แล้วไอ้ ภายในล่ะ
ภายใน ภายในก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนหน่อยป่ะ
ครับครับครับ
อ๋อข้างหลังนี่เป็นเตียงไปแล้ว
ใช่เตียง
เป็นเตียง
ครับ เป็นเตียงเตียงนอนได้เราวางของก็ได้นะครับไอ้ตัวนี้จะรื้อได้
อ๋อ
ถอดได้
ถอดได้หรือได้
ครับ
คืออย่างนี้นะครับคือไอ้ แบบเดิมก็คือเป็นแบบนี้คือที่ยังไม่ได้เจาะใส่
ครับ
ไม่ได้เจาะ แต่ ฝั่งนี้เจาะแล้ว
ครับ
เจาะแล้วอ๋อนี่ หู
หูหูบานพับอยู่นี่
หูบานพับอยู่นี่ครับ
ครับ <laughs>
สามจุด
ครับ
แล้วมีชกชกกี่จุดนะข้างหลัง
สาม
ชกก็สามจุดเหมือนกัน
ครับ โต๊ะสามจุด
โอ้พอ พอเรารื้ออันนี้ออกกว้างดีเนาะช่างหน่องเนาะ
ครับลมเย็นดิ
เออพอเรารื้อ เรารื้อที่เป็นห้องโน้ห้องน้ำออก
ครับ
มันกว้างเลย
กว้างนะครับ
แล้วไอ้ กว้างเป็นเตียงสองชั้นเตียงเอาไว้ไปที่วางของก็ได้เนาะพูดถึงเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเราไม่นอนเราก็วางของ
ข้างล่างข้างข้างล่างเป็นตู้ไหมหรือไม่ใช่
ข้างล่างโล่งเก็บของได้ เป็นรถพลิกอ่ะ
อ๋อเก็บเก็บของเก็บของด้านข้างนั่นใช่ไหมข้างนอก
ไม่ใช่เปิดข้างสองข้างเก็บของได้แล้ว
อ๋อ
ข้างล่างเก็บของได้มากเลยครับ
ครับ รถเนี่ย ช่างหน่องทำ ทำเป็นอ่า ด้านข้างเปิดปิดปิดเปิดได้เปิดปิดได้
ครับ ครับ
แต่ยังไม่ได้คิดราคากันนะครับว่าจะ
<laughs>
ต้องถามช่างดูเนาะ
ครับ
ประเมินราคาดูว่าเท่าไหร่
ครับ
ค่าแรง
ครับ
ค่าของ
ครับ
แล้วไอ้ ประตูช่างหน่องนะฮะประตูนี่ใส่ใส่ลมยัง
ใช่แล้วเปิดปิดได้แล้ว
ใส่ อ๋อเปิดปิดได้แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อประตูนี่ใช้ได้แล้วนะครับ
ครับครับ
แล้วอันนั้นอันนั้นนาฬิกาเหรอ
ครับนาฬิกาแต่ยังไม่ได้ต่อสายนี่ <laughs>
อ๋อเป็นของมันเลยเนาะ เป็นของติดรถมาใช่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผมมาติดเฉยๆครับ
อ๋อเอามาติดเฉยๆครับ
ใช่ เป็นเพราะนาฬิกายี่สิบสี่โวลต์
อ๋อนาฬิกายี่สิบสี่โวลต์
ครับ
เจ้าของถ้า ดูคลิปนี้อยู่ก็ให้รู้ว่ารถรถสวยนะครับ
<laughs>
ทำกับช่างที่มีฝีมือ ช่าง แล้ว ข้างหน้าล่ะครับข้างหน้า
ข้างหน้า ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ครับผม
ข้างหน้า
ครับ
เรียบร้อยแล้วที่ไอ้นี่เป็น
ของโปรเฟียนะครับ
ของโปรเฟีย
ครับผม
ของโปรเฟีย อ๋อนี่เขาติดคอนโซลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
โปรเฟีย สวยงาม ก็คือยังเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนาะหมายถึงหมายถึงไม่ได้ทำความสะอาดเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ยัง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 ไม่ทาสีถ้าทาสีใช่ไหมก็จะ
ยังไม่ได้ ครับ
สวยเลย
ไม่ได้ทาสี
ครับ
ข้างบนนี่ก็เป็น
เก็บของ
ที่เก็บของ
ครับ
อ๋อ
<laughs>
พอดีช่างเป๋ไม่อยู่ถ้าช่างเป๋อยู่จะให้ จะให้ดูไอ้ เปิดปิดประตู ครับ ตรงนี้ก็คราวที่แล้วที่ผมถามว่าที่เป็นช่องว่างอ่ะ จะทำยังไง นี่เขาปิดให้เรียบร้อยนะฮะสวยงามไม่มี ไม่มีไม่มีรูแล้ว
ครับ
สวยงามครับ
ขนาดคิดอะไรมาก จมูกมันแกยังหาอะไรมาใส่ให้ดูอ่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่ก่อนมันโล่งใช่ไหม
มันโล่งไม่มีใช่ไหม
<laughs> เนี่ย
เออ
กลายเป็นรถรถรถเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยสวยงามเลยเนาะ ครับ
<laughs> ใส่แค่จมูกแค่นั้นเอง
ครับใส่แค่จมูก
<laughs> ครับ
แล้วช่างหน่องได้ทดลองวิ่งหรือยังครับเนี่ย
เออ มันคาอยู่กระจกครับ เพราะเฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนี่
อืม เฟืองท้ายเป็นของอะไรฮะ
เอ่อของเอ่อ อะไร ของรถ จำไม่ได้
ครับ
แต่เฟืองวิ่ง ไอ้เฟืองเก่าไม่วิ่ง มันเป็นของแก๊สไง
อ๋อ
โอ้มันผิดกันทั้งห้าเฟือง
มันมันวิ่งไม่วิ่งไปเพราะ
เฟืองท้ายครับ
เฟืองท้ายใช่ไหม
แต่รถแก๊ส เอ็น จี วี เนี่ยเฟืองท้ายมันจะ
ช้า
รอบจัดกว่า
รอบจัดกว่า
คันนี้เครื่องดูโซล่ารอบไม่จัดเท่าเฟืองไอ้ไอ้เครื่อง เอ็น จี วี
ครับ
เราก็ต้องหาเฟืองเล็กมา
ครับ
มันถึงจะวิ่ง ครับผม
เป็นเป็นเฟืองเท่าไหร่ล่ะ
ผมจำไม่ได้ครับต้องถามต้องถามช่างตีครับ
อ๋อ
ครับ
อืมครับ
แต่คันนี้วิ่งแล้วแต่ก่อนไม่ไม่วิ่งหรอกครับ
ครับ
แต่มันไปได้แต่มันไม่วิ่ง แต่ว่าขึ้นเขานี่สุดสุดเขาเลยแหละ
อ๋อ สุดเขาเลย
ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เลยแหละ
เพราะว่ามันมี
<laughs> แต่มัน
slow ด้วยเนาะ
ใช่แต่มันไม่ไม่ไม่วิ่งมันไม่วิ่ง
อัน อันนี้เราได้ใส่ slow ยังใส่แล้ว
จบหมดแล้วครับ
อ๋อ slow แล้วก็ใส่หมดแล้ว
ครับ
อ๋อจริงๆแล้วรถเนี่ยเสร็จแล้ว
เจ็ด
แต่ว่าเจ้าของอยากได้แบบเปิดข้างได้
ครับ
ครับ เพิ่มเติมเข้ามาอีก
ครับ
ก็เลยต้อง ต้องมาทำใหม่
ครับ
ทำทำทำเปิดข้างใหม่
<laughs>
อ๋อแล้วแอร์แอร์บนหลังคามันใช้ได้ไหมแอร์แอร์ตัวใหญ่
แอร์แอร์แอร์นี่ใช้ไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวต้องใช้แอร์แอร์บ้าน
อ๋อ
เพราะถ้าแอร์นี่ปั๊บมันต้องใช้คอมที่รถ
ครับ
กินแรงรถ
กินแรงรถ
ใช่
หนักอีก
ใช่เราใช้ลิเธียมเอ้ยใช้แบตธรรมดาเนี่ยแหละอินเวอร์เตอร์ดีกว่า
ครับ ครับ อืม สรุปแล้วก็ ก็ยัง คาดว่าคาดว่าอีกกี่วันเนี่ยจะได้ไปส่งเขาเนี่ย
สัก ผมว่าไม่ ประมาณสักสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
สิ้นเดือนสิ้นเดือนพฤษภานี่
ใช่ใช่
จะได้ส่งแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆรถมันเสร็จแล้วแหละครับ แต่ว่าเขามาเปลี่ยนปรับเปลี่ยน ให้เปิดข้างได้
ครับ
มันก็เลยต้องยืดเวลาออก
ช้า ต้องใช้เวลาอีก
ใช้เวลาอีก
ครับ
คันนี้จะไปอยู่อุดรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ครับ
<laughs>
เดี๋ยว เฮีย ที่อุดรเฮียอะไรนะฮะ
จอมทัพครับ
เฮียจอมทัพ
ครับ
ช่างเขากำลังทำให้อยู่นะฮะ
<laughs>
ให้ให้ถ้าเห็นคลิปนี้เนี่ยก็ช่างเขากำลังทำให้อยู่แต่ว่าเขาติดงานขาวดำ
งานคัดเขาทำครับ
ญาติญาติเขาเขาเสีย
<coughs> ครับ
ก็เลยยืดเวลาไปอีกนิดนึงครับ
ครับ <chuckles>
ครับ อันนี้ก็เป็นตู้ด้านท้าย
ใช่ ดูห้องมันโล่งมากเลย ใส่ของนี่
ครับ
หนึ่งรถปิกอัพไม่หมด <laughs> ดูมันสูงขึ้นไปขนาด
อืมตู้ด้าน อันนี้ปิดไหม
นี่ ปิดรู
ปิดรูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ให้ของหล่น
เออเดี๋ยวช่างหน่องจะปิดรูให้
ครับ
ใช้เหล็กปิด
ใช่ก็เป็นเหล็ก
โอ้กว้างมากเลยที่ที่เก็บของ
ดู ข้างบนสูงลิ่วเลย
อ่า จริงๆนี่ เปิดสองด้านเอาเสื่อปูนอนได้เลยเนี่ย
ได้เลยครับ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> นอนบนนอนล่างได้สบายแล้วลงริ้วเลยเนาะ
เออ ใช่ เปิดสองด้านนอนได้เลย
<laughs>
ประตูประตูประตูใหญ่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ
ใช้ได้แล้วครับ
ช่างหน่องใช้ลมมาจากไหนนะ
ลมทำลมเอ่อซื้อตัวปั่นลมมาตัวหนึ่ง
อ๋อซื้อตัวปั่นลมมาอีก
ตัวลมปั่นลมไฟฟ้านะ
ครับ
ครับ
หมดไปเท่าไหร่
โอ้หลายตังค์
หลายตังค์ <laughs> รถนี้ทำเอาชื่อเสียงจริงๆ
<laughs>
ครับวันนี้ผมก็กับช่างหน่องก็ได้มาอัปเดตรถคันนี้นะฮะก็จะไปอยู่ที่อุดรเหมือนเดิมแต่ว่า เจ้าของใหม่ขอทำให้เปิดขอให้ ให้เปิดข้าง ครับเพื่อจะทำเป็นรถทั้งรถนอนแล้วก็รถ ขายกาแฟด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม งั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับช่างหน่องครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
นี่คือวิถีช่างเป๋นะ มีรถลูกค้า เข้ามาทำนี่